สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร 10 บนนะครับ 10 บนนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วลุงเนียงก็เอาสูตรหน่วยบนมาให้ท่านผู้ชมแล้ว คลิปนี้ก็เอาสูตร 10 บนมาให้ท่านผู้ชมได้นำไปพิจารณานะครับ ก็สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เพิ่งจะลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เอาละครับ ก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับ ตามธรรมเนียมเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ ก็หากมีการบวกเลขผิดพลาดนะครับเพราะลุงเนียงบางครั้งก็สับสนงุนงงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยมีการผิดพลาดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากมีการผิดพลาดขึ้น ลุงเนียงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นการคำนวณกันได้เลยนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ก็ตั้งรางวัลที่ 1 ลงไปทั้ง 6 ตัวเลยนะครับ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวล่างตั้งลงไปนะครับ แล้วก็ 3 ตัวบนหมุนครั้ง ท้าย 3 ตัวหมุนครั้งที่ 2 นะครับ แล้วก็ 3 ตัวหมุนครั้งที่ 3 นะครับ อันนี้จำไว้ให้ดีนะครับ หมุนครั้งที่ 2 แล้วก็หมุนครั้งที่ 3 นะครับ ตั้งลงไปนะครับ วิธีคำนวณก็คือ หลักหมื่น 1 ครั้งบวกหลักพัน 1 ครั้งบวกหลักสิบล่าง 1 ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วย 3 ตัวครั้งที่ 2 1 ครั้ง แล้วก็บวกหลักร้อย 3 ตัวหมุนครั้งที่ 3 1 ครั้ง แล้วก็บวก 4 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ก็ให้นำมาลบ 1 แล้วก็บวก 3 นะครับ อันนี้ จำไว้ให้ดีนะครับ ลบ 1 แล้วก็บวก 3 นะครับ ลบ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็มาบวก 3 นะครับ อ่ะ วิธีคำนวณ เราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ คำนวณกัน 5บวก6เป็น 11 นะครับ 11บวก8ก็เป็น 19 19บวก0ก็เป็น 19 19บวก9ก็เป็น 28 28บวก4ก็เป็น 32 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2ลบ1ได้ 1 1บวก3ก็ได้ 4 นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก 5 4 4 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 4 นะครับ ก็เข้าที่เลข 4 หลัก 10 นะครับ สูตรนี้ปักหลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับ2บวก5ก็เป็น 7 7บวก8ก็เป็น 15 15บวก8ก็เป็น 23 23บวก8ก็เป็น 31 31บวก4ก็เป็น 35 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 5ลบ1ก็ได้ 4 4บวก3ก็ได้ 7 นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก 9 7 9 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 7 นะครับ ก็เข้าที่เลข 7 งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา0บวก5ก็ได้ 5 5บวก6ก็ได้ 11 11บวก1ก็เป็น 12 12บวก1ก็เป็น 13 13บวก4ก็เป็น 17 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 7 7ลบ1ก็ได้ 6 6บวก3ก็เป็น 9 นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก063 นะครับ 063 หลัก 10 ก็คือ 6 นั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลข 6 นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา งวดต่อมา0บวก7ก็เป็น7 7บวก0ก็เป็น7 7บวก4ก็เป็น11 11บวก5ก็เป็น16 16บวก4ก็เป็น20ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นั่นเองนะครับ0ลบ1ก็ได้9 9บวก3ก็เป็น2นะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก395นะครับ395หลัก10ก็คือ9นะครับ ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา4บวก1ก็เป็น5 5บวก4ก็เป็น9 9บวก0ก็เป็น9 9บวก5ก็เป็น14 14บวก4ก็เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8นั่นเองนะครับ8ลบ1ก็ได้7 7บวก3ก็ได้0นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก603นะครับ603หลัก10ก็คือ0นั่นเองนะครับก็เข้าที่เลข0งวดต่อมานะครับ5บวก3ก็เป็น8นะครับ8บวก7ก็เป็น15 15บวก0ก็เป็น15 15บวก3ก็เป็น18 18บวก4ก็เป็น22นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2นั่นเองนะครับ2ลบ1ก็เหลือใน1นะครับ1บวก3ก็ได้4นะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก626นะครับ626หลัก10ก็คือ2นะครับ ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมานะครับ ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่16ไม่ใช่วันที่1นะครับขออภัยวันที่1เดือนเมษายน 2567 จะได้เลขอะไรสำหรับ หลัก10บนงวดนี้นะครับเรามาคำนวณกันเลยนะครับ9บวก7ก็เป็น16 16บวก7ก็เป็น23 23บวก1ก็เป็น24 24บวก7ก็เป็น31 31บวก4ก็เป็น35นะครับ ทวนอีกรอบนะครับ9บวก7ก็เป็น16 16บวก7ก็เป็น23 23บวก1ก็เป็น24 24บวก7ก็เป็น31 31บวก4ก็เป็น35นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นั่นเองนะครับ5นะครับ5ลบ1ก็ได้4 4บวก3ก็ได้7นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ หลัก10บน3ตัวมา1ตัวเลขที่ได้ก็คือ5 4 7นะครับเป็น เลขประจำงวด วันที่1เดือนเมษา2567นะครับ หลัก10บนงวดนี้ก็คือ5 4 7นะครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ คำเตือนเหมือนเดิมครับสูตรทุกสูตรนั้นไม่มีสูตรไหนเข้า 100% นะครับ ไม่มีสูตรไหนเข้าทั้งปีทั้งชาติ นะครับ สูตรทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจ นะครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ